บ่ฮู้คือกัน
ฮะ
มาครับ
ปุ่นเอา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 จุ่มลงหันกับแห้งอีกฮะ
<laughs> บ่ได้เลิก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลิกเติมอยู่ดอกเบิ้งนี่นะ เออเพิ่นมาเอาปลาอยู่นี่ที่น้ำมีแต่พอตัวบ่ลง
โดย โดย
โอ้ยังเหลือหลายอยู่บ่ได้น้อยปลานี่เพราะว่ามันมันมีบัวมีหยังพร้อมยามนั้นบัวขึ้นหลายบ่น้ำบัวนี่
หลายแล้วน้ำใหญ่มันหลาย
เอ อ
เต็ม
น้ำนี่มันเต็มเต็มสำหรับน้ำเวลายามน้ำหลายนะ
โดยเต็มนี่
เต็มเต็มมาเลยบ่
โดย
เออนี่มันเริ่มบกหมายความว่าอันนี้ห้องน้อยบ่แม่นห้องใหญ่ปานใดเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่าห้องห้องอันนี้แต่ว่าเฮือนน่ะน้อยนะกั้นบ่ได้ดอกน้ำเนาะ
โดย
ห้องเฮือนน่ะน้อยน่ะน้ำหลายพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อันนี้ของไผซะนะ
ของภาคพุ่นภาคลุ่มพุ่น
ของของคนภาคอยู่ภาคลุ่มพุ่น
โดย
จะเป็นน้องเขาเจ้า
โดย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อระหว่างในและก็ต่างประเทศเนาะพี่เนาะที่เข้ามารับมาชมช่องของลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่บ้านสกีพีนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยเป็นอย่างจังแล่นขึ้นมาพี่ก่อนมื้อนี้เนาะเพราะว่าหลักๆเลยพี่น้องเนาะก็สิแล่นขึ้นมาซื้อบล็อกพี่น้องไปให้ทางไอ้สร้างที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ทางสาวมอนแม่ห้างเลี้ยงเดี่ยวเฮาหั้นแหละเนาะพี่เนาะเพราะมันยังบ่เพียงบ่พอพี่น้องเอ้ยก็มื้อซื้อมื้อเช้านี่ก็ซื้อไปแล้วซื้อปูนซื้ออ่าบานประตูซื้อแนวอยู่แนวกินไปให้เพิ่นแต่ว่าลุงก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าลุงฟ้าวมาซื้อบล็อกเนาะพี่เนาะมาก็เลยอันว่าแวะมาหาทางน้องน้ำพี่น้องเนาะอ่าพอดีพ่อกับบ่เสียงพอดีเมื่อกี้นี่บ่เสียงกำลังออกไปเนาะบ่เสียงว่าแม่น้องน้ำเพิ่นบ่สบายอ่าอีหยังนะพี่น้องเพิ่นว่าไอ้นิ้วมักไขหลังกำเริบหรือว่านิ้วไตนั่นแหละเนาะพี่เนาะอ่าเป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วมันอ่าเจ็บก็เลยบ่สบายบ่ซั่นว่าเนาะอ่าเดี๋ยวมีแต่ว่าลุงสิเอ่อเข้าไปหาทางอ่าแม่น้องน้ำก่อนพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปมานี่ก็โอ้ยพี่น้องเนาะสแมนขมังเนาะพี่เนาะอันเรื่องลมเรื่องอากาศนี่แหละพี่น้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ขยับขยื่นเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็อันนี้อยู่มื้อนี้แห้งลมแห้งพี่น้องเนาะอากาศก็เย็นจ้อยๆมื้อนี้ก็ได้ อ่าจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยคนเฮามันสิปรับอากาศปรับร่างกายทันบ่แบบนี้เนาะเอาแนวใดก็ตามแต่เนาะพี่น้องนุ่งหน่อยก็ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสุขุสุคนระหว่างในและกะ ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยที่เขามารับมาชมช่องของลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพ้อกัน ท่ามกลางบรรยากาศช่วง สวยๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เพราะว่า ทาง ลุงกะแลนขึ้นมาพี่ก่อนสิไปซื้อบล็อกไปให้ทางสร้าง เฮ็ดเฮือนของสาวมอนแม่ เลี้ยงเดียวเฮาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาแล้วมื้อนี้คือมิดสมอยอยู่แท้ล่ะพี่น้องเนาะ อาอยู่อยู่บ่ล่ะเฮ้อ
โดยสวัสดี
โดยสบายดี เป็นจังไดอันนั้นคือบ่สบายดีที่นี่นอนงอดอยู่หั่นน่ะ
โดยยังเจ็บแอวอยู่
เจ็บ
เออขออนุญาตขึ้นในเด้อเด้อ
อ้าว
จ้า
สบายดีสบายดี
โดยโดยสบายดี อ่าบ่สบาย เจ็บแห้ง กินแล้วข้าวนะ อ่ะซื้อเฟอมาฝาก
ขอบใจเด้อ
โดย มันก็สิบ่แซ่บคือกินปลาเมื่อวานบ่จักหน่อยเนาะ
โดย
อ่าจีใส่เท่าเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย อ่ากินได้น้ำข้าวนั่นล่ะตัว
กินแล้ว
ได้ยังกิน
กินผัก
กินหมักเอามาเมื่อวาน
ผักตัวอามาเมื่อวาน
เออลวกเอาหรือต้มเอาเฮ้ย
ต้มเอา
ต้มเอา
โดย
มันเป็นยังไงเอ้ยอาการเจ้าน่ะ
เจ็บที่นี่นะ
มันเจ็บแห้งบ่
มือมันแห้ง
เวลานั่งนี่ก็เจ็บบ่
เจ็บ
เออ คันเจ็บแบบนี้ก็มันมันเจ็บที่ว่าไปเฮ็ดเวียกมื้อนั้นน่ะบ่
โดย
คันบ่ไปเฮ็ดเวียกก็บ่เจ็บเนาะ
อ๋อ
อ๋อโดยโดย อ่าไปตรวจนั่นตอนตอนที่เจ้าไปตรวจตอนนั้นนั่น นิ้วมาแค่หลังใหญ่ๆซำใดเพิ่นเพิ่นเว้าน่ะเอ้ย
ช่ำนี้ละว่า
เออ
บ่มีหยังน้อย
เบื้องหนึ่งน่ะใหญ่แล้วเบื้องหนึ่งยังน้อย
โดย
ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าๆเอาง่ายๆก็คือเป็นสองข้างเลยเนาะ
โดย
เออข้างไหนเจ็บแฮงตอนนี้เอ้ย
วันนี้
เออ กินน้ำบ่สะอาดก็เจ็บแล้วเนาะน้ำเนาะ
โดย
เออ โดยโดย มื้อเช้านี่กินข้าวกับผัก
โดย
<laughs> ไปหาปลาวันก็ได้จะกินคาบเดียวเนาะเฮ้ย
โดย
เออโดยโดย อ่าอ่า เนาะ สิว่าจังไดโอ้ยสังกะสีกันสินอนสิรับแน่บ่รับแน่แหละอันนี้ก็ได้ คั่วคากคั่วคากคั่วคากอยู่พุ่นน่ะเอา อ่ามันปิวที่นั่นเนาะน้ำเนาะ
โดย
ลมพัดไปพัดมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใช้ตัวกันอะไรมื้อนี้
บ่แม่เป็นไข้มื้อนี้อยู่เรือน
เออแม่เป็นไข้โตได้เศร้าเลยว่าก็เป็นไข้นะ
โดย เช้าแล้ว
เศร้าเลย
โดย
ไอ้น้ำมันที่ว่าอันยาที่ลุงให้แช่เมื่อวานแช่กินอยู่ป่ะ
กินแล้ว
กินแล้วเป็นยังไงรู้สึกเป็นไง
ดีขึ้น
ดีขึ้นอยู่เนาะ
โดย
เอาเอาเอา เอา เอาเอาเฮ็ด เฮ็ด
เอาลงไปเลย
เฮ็ด
ลมเมื่อวาน
ระวังเด้อ
อืม
นี้
ระวังเด้อระวัง สังกะสี
ทางหมดแล้ว
ปิวกันว่า ตำหัวเอาเด้อ มันเจ็บแห้งตีเลย
แห้งแล้วมือมันคือ
มันขึ้นนะ เออ
คือเขาแทงจะเล็กชี
คือเขาเรียกชี้แท่งเนี่ยเนาะ ปาปาบเลยเนาะเนาะ เออ เอาดีเอาดีๆนะไหมเอาดีๆได้ เต็งดีๆได้เลย อ่ามันเจ็บแห้งเนาะแบบคือเขาเรียกซี่แท่งนี่ด้วยเนาะ
เออ
แบบนั้นเขาหายใจเหมือนกับแบบนั้นแหละเขาหายใจปั๊บปั๊บแต่ว่าเริ่มคลายขึ้นได้แล้ว อันนี้ยังเจ็บอยู่ป่ะตอนนี้กะ
เจ็บ เจ็บธรรมดา
เออ
มือมัน
มันมีช่วงขึ้นช่วงนิ่งเนาะ
เออ
เออ โดยโดยใหญ่ช่ำไหนนะสปูมือได้เพิ่นว่านะ
เนอะ
อ่า สาเหตุหลักๆนั่นคือเฮากินอาหารกินน้ำเนี่ยเนาะ
จากนั้น
บ่รู้คือกันนี่ติ <laughs> มามาขึ้นมาให้ขึ้นมา กินน้ำน้ำสะอาดนี่มัน คันมันได้เป็นแต่ก็เศร้ายากแท้ๆเด้พี่น้องเอ้ยอันต้องผ่าออกอย่างเดียวบ่ผ่าก็ต้องหายามากินให้มันออก แต่ว่ามันใหญ่ซำนี้แหละก็ ยาหักไม้อยู่พี่บ่มีบ่เอ้ยหักไม้
เขากินหมดแล้วห่างไหมมันบ่เศร้า
เออ มันบ่ถูกติน่ะ
มือเขากินแหละมือเขากินมันบ่ได้เจ็บ
โดยโดย
ได้แบบเดือนหนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์
เจ็บมาอีก
ขึ้นนิด
เออ อ่าๆๆอ่าแปลว่า สองอาทิตย์เดือนนึงนี่ขึ้นมาไหมเนาะเจ็บมาอีก
โดย เจ็บไหมอีก
อืมแต่ตอนเขากินน่ะ หายไปอันเจ็บก็ได้
โดย
เออ โดยโดยว่าง่ายก็คือ อ่ามันบ่เซาขาดเนาะ
โดย
มันบ่หายขาดจักเที่ย
โดย
อืม แล้วก็เป็นมานี่จักปีได้ซะเอื้อย
สามปีแล้ว
สามปีนี่แหละ จะไปตรวจมาได้จักปีแล้วจะไปตรวจน่ะ
ไปกวดอัน ปีกายนี่นะไปกวด
ปีกายนี่เนาะ เออ แต่ว่าหมอเพิ่นว่าเป็นนิ่วไม้ไขลังเนาะ
โดย
จะไปตรวจอยู่หมอเชโปนนี่บ่
สโปนเฮาไปเวียดเฮาไป
เวียดก็ไป เวียดนี่เขาเขาเขาก็ให้ตรวจว่าชนะคนลาวเฮานี่ก็
เขาให้ตรวจ
เออ
ตรวจคือกัน
ให้ตรวจคือกันเนาะ แต่ว่าต้องมีเงินจ้างเขา
จาง
แพงเขาเอา
เอาเอาแพงกว่าลาวเขาบ่นะ
แพง
โดยกว่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวว่าง่ายก็คือ อ่ามันเป็นคลินิกนี่บ่นะคือเป็นหมอนะ
คลินิก
คลินิกเนาะ คือคนลาวเขานี่ก็ข้ามไปก็ได้มันเบื่อข้ามไปเวียดนี่
ได้
คือตัวไปเคยไปเวียดนามเวียด
เคย แต่บ่รู้
ตัวนี่เคยไปเนาะเขาบ่เคยได้เฮาน่ะ
เราบ่รู้ภาษาเวียด
บ่ฮู้บ่
โดย
เอ้า คืออยู่ชนเผ่าอยู่เว้าเว้าภาษาเวียดบ่เป็นบ่ซะ
บ่เป็น แฮ่งปึกภาษาเวียด
เอ้ยปึก
โดย
โอ้ย
คลินิกอันนั้นคลินิกเวียดเวียดอยู่สโปนเฮาไปกวด
เนาะ ไปกวดคือกันเนาะนั่นกะ เออแต่ว่าข้ามไปประเทศเวียดนามพุ่นเอื้อก็เคยไปบ่
เวียด ไป
เออ เขาก็ว่าเป็นนิ่วมาแค่หลังคือกัน
อ๋อ
อยู่พี่กับนิ่วมาแค่หลังเนาะ
เออ
เขาเขาได้แนะนำบ่เฮ็ดอะไรมันจังสิเซาซะ เขาบอกให้ผ่าบ่
บอกให้พาละ
เออ
คันเฮามีเงินหลายก็เราเว้าดี บ่มีเงิน
อ่าอ่าอ่า
เฮ็ดจั่งใด
โดย ว่าไงว่าคันมีเงินเนี่ยพาออกได้เนาะ
เออ
อืม มองง่ายๆก็คือเพิ่นว่ากะมาจากล้านเอื้อยนะ
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันแหล้ว
บ่ฮู้คือกันบ่ได้ถามเพิ่น
เฮาบ่ได้ถามบ่ได้ถามแนวนี้เฮาบ่มีเงิน
เออ ก็เลยบ่ถามเนาะ
เออ
อ่า สำหรับแบบจะว่าสิบปลายล้านยี่สิบล้านเพิ่นบ่จักอันนี้ก็ได้ หนักแท้ๆได้พี่น้องเอ้ยเฮาพาเฮาพานางสั่นอยู่บ้านบางคูนไปน่ะ เบิดหกสิบกว่าล้านน่ะ ห้าสิบหกสิบล้าน แต่มันมันหลายมันผ่าทั้งสองข้างเลยเด้นั่นน่ะ หางเอื้อยก็เป็นทั้งสองข้างได้บ่
เข้าทางพุ่นล่ะ
เออ กินแต่ผักที่น้ำเฮ้ย
โดย
เลย กินกินสิกินอาหารกับบ่มีติ
บ่มีหมดแล้ว
เอาแล้ว เป็นหยังอีละบาดนี่ตึงตึงตั้งละบาดที่นี่นะ อ่า งาไม้วีลงมาใส่หัวนี่ก็พอแห้งมานี่
ต้นไม้ ต้นไม้หักใช้แล้ว
เอ้ ยโดยโดย อ่า ผู้นี้น้อยนั่นเพิ่นอาบน้ำบ่น่ะผู้เพิ่นอาบน้ำมาผิงไฟพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs>
เออแม่ป้าละ
ฮะ
ภาษาตะวันตะวัน
ก็ต้องบักกันนะบักทั้งนี้กับบักขนาดนั้นนะ แต่ต้นมะกอกนั้นคันว่านี่เนี่ยเขาก็ขึ้นตอนเนาะเนาะ
โดย
ขึ้นหานังหานแต่งามันหางานถึงน่ะ เป็นเป็นหมากอยู่บ่เอ้ยแต่ละปี
เป็นมา
เออพอได้กินเนาะ ฝาดได้สม
ขาดเอ้ย
ฝาด <laughs> เป็นยังต้องเอ้ยด้วย <laughs> คือคือฝาดแห้งกันมาฝาดเอ้ยนี่คือแบบเออขมั่งหน่อยหน่อยฟังหน่อยก็ได้เออ อิ่มอยู่ว่ากินไปกินปลามาเนี่ย
อิ่ม
อิ่มอยู่บ่
โดย
คือเห็นกินน้อยเดียวสรอกว่า กินน้อยอีดีรอ
อิ่ม
พากันไปจี้ปลากินกับน้องไส้น้องกระพอน้องไส้อะไรกันตั้ง ไปสี่ห้าคนเมื่อวานนี่ ม่วนแน่นอนเนาะไปนั่นกันเนาะ
โดยม่วนม่วน
ม่วนบ่ เออ อยู่ทั้งนี้มีบ่ไปก้านเขียดเคยไปบ่
เคย
ก้านเขียดบ่
โดย
ก้านอยู่ใช่นางน่ะ
แถวหนองสระเขา
อยู่
การแค่น้อง
ก้านอยู่แถวน้อง
โดย
น้องใช้น้องเทิงบุญหมอดูวันนี้นะ
นี่น้องแถวบ้าน
หนองอยู่เทิงหนองอยู่พู้นหลายหนอง
เอ อแบบห้วยทั้งเฮือนหน้าน้อยบ่มีบ่ทางนั้นน่ะ
บ่มีเขต
บ่มีเขียดทางเนาะ
โดย
คันก้านตามน้องนะมีบ่เนาะ
โดย
เออ ว่าไงคันว่าไปตามน้องตามอย่างนี่พอได้กินเนาะ
โดย
แต่ว่าในห้วยนี่บ่มี
บ่มี
อ่าๆๆแบบห้วยคือล่างเฮือนหน้าน้อยนี่ก็มีอยู่บ่ป่าก็มีบ่
บ่มี
บ่มี
โดย
ห้วยตัวนี้ก็ห้วยตัวนั้นอะไรใหญ่กว่ากันนะ
ห้วยตัวนั้นใหญ่
ตัวนี้ใหญ่กว่าบ่
โดย
เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสต็อปก่อนบักลาเพิ่นสิแก้ผ้ามาแล้วนะมาน้ำลงมาพี่เฮ้ยเฮา
โดย
น้องตัวสิงบ่มาใส่เสื้อผ้า โอ้ยเนาะ อ่าฝุ่นบันไดเพิ่นกาเฮ็ดตะเปาะตะแปะอยู่ อ่า อ่า ลมแห้งดีโลได้ยันแต่ต้นนี่แล้ววีลงมานี่นะ นี่ อ่าเจ็บเท่าไรแห้งคักแล้วไอ้กะ เพิ่นปลูกไว้มันบ่น้ำตอนแรกนี่นะ กกไม้นี่นะ
เขาปลูก
เขาปลูกเอาเนาะ
โดย
เออ หม่องจุไผหนึ่งเข่าเพิ่นเช่น่ะ
<laughs>
อันนี้ก็ ไม่ค้ำมาตะตะพื้พี่น้องเอ้ย อืม โดยโดย น้องไม่ฉลาดนั่นน่ะ
น้อง น้องสะ
น้องชาพอโต
โดย
เอ
แบบดิน
อได้ปล่อยปลาบ่น้ำ
ปล่อยปลากัน
ปล่อยบ่เฮ้ย
โดย หมดเขาลงแล้ว <laughs> หมดเขาเอาแล้ว
เขาเบิดแล้ว
โดย
ใหญ่อยู่บ่นะไปทางไหนนี่แต่เขาไปทางไหนนี่ ไปทางนี้ได้บ่นี่
ไปทางนี้ก็ได้
ไปพาไปเบิ่งเลยนะ
ไปทาง ทางเฮือนเสาเพชรนั่นสบาย
ทางเงินจะไปถวายกูบ่
โดย
ไปไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่ง อ่าน้องสาเพิ่นบ่แม่นจังดอกอ่าเมื่อวานนี่ไปหากินปลาเซ่มื้อนี้สิไปหากินปลาหนองสบายดีได้เด้อโดยโดยมอดมันเฮ็ดหยังล่ะเดี๋ยวมันปิวใส่ขี้เหงื่อว่าติมุนเบิดปิวใส่ขี้เหงื่อมานี่พอแห้งอีกอืมอ่าอันนี้ก็ท่อส้วมหังเอานี่ของพ่อตัวเบิดเลยบ่น้ำนะ
ใช่
อันหนองซ่านี่นะ
มีแต่น้องนี่ มีแต่น้องนี่ซื้อดินดินเขา
น้องนะน้องของของของพ่อโต
โดย
ดินนะดินของคนอื่น
โดย
เอาเขามั่งนะเฮ้ย
<laughs>
อ่าบอกมันก็คือเก่าแล้วสินะ
โดย
มันบ่เป็นของเฮาเออนึกว่าดินของพ่อโตนะบ่แม่นติน้ำ
บ่แม่
เออเพิ่นปล่อยปลาอยู่ติเฮ้ย
เขาปล่อย
โอ้ยผู้ใดสิลงไปเอาเบิดนี่นะมันเอ่อยังอยู่นี่แหละฮะ
หมด หมดเขาเอาแล้ว
เบิดเขาเอาแล้ว
สองสามสี่เทื่อแล้วพอลงได้มีแต่ซ้ำนี้
บ่เอออันนี้อันนี้พ่อตัวว่าป้านนี่นะ
ใช่
อันนองซ่านี่นะ
ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
เออโดยโดยโดยกว้างใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเคยมาเล่นอยู่เผยน้ำอยู่นี่
บ่เคยใหญ่แล้ว <laughs> แต่น้อย
ใหญ่แล้วบ่กล้าลงเลยเนาะ
โดย
อ่าลงไปนี่กับคนงามๆนี่ก็แหล่บ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่น่ะขี้ตมโอบเออโดยโดยโดยอ่าเขาเจ้าลงไปเอาได้หลายอยู่วะนะได้หลายป่ะนะ
ได้หลายหลายกันได้สี่ห้าตัว
เออเขาเจ้าลงแต่ละเที่ยจะค้นน้ำลงไปหานี่นะ
มีแต่อีพ่อลูกอีพ่อเลยน้องคอย
ดินดินตัวนี้มันเป็นดินของไผ่สานี่นะ
ดินไม่เท่า
ดินไม่เท่าโต
โดย
เออโดยโดยโดยฟังทั้งนี้ของไผ่สานะ
ไม่ใช่ของเขาอีกของผักคุณ
ของ ของของเพื่อนทางฝั่งนี้บ่
โดย
เออเอาเอาเอาซีเมนต์เฮาข้างนอกมากันเนาะเอ้าเพื่อนสาวเพชรนี่พี่น้องเรากันอยู่กันจะคนฉละ
ห้าคน
ห้าคน
โดย ผู้หญิงสามผู้ชายสอง
มี มีหญิงสามผู้ชายสอง
โดย
โอ้สาวเพชรเป็นลูกคนกกบ่หรือว่าเนี่ย
บ่แม่นอ้ายเลาเป็นคนกกอาผา
อ๋อไอ้สาวเพชรกับสาวเพชรแล้วก็น้องเรา
โดย โดย
น้องเราสองคนมีหญิงวะ
โดย
อันพูดที่ไปตำเข่าอันน้องสาวลอยแล้วบ่
โดย น้องสาวเลา
อ๋อที่ลุงว่าว่าแล้วด่าลุงอะนะ
โดย
<laughs> เออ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 เพิ่นเพิ่นยันเขาทายเพิ่นเขาเพิ่นก็ด่าเขาเด้อเฮ้ยเว้ย
<laughs>
บ่ให้กันทายก็ว่าบอกกันตี้โน
โดย
เออต้นมะม่วงไม่ใช่น้ำนี่นะ
ม่วงแม่เฒ่าค่อย
เออ โดยโดย เลิกบ่เฮ้ยเลิกบ่
บ่ฮู้คือกัน
ฮะ
บ่ครับ
ปุ่นเอาเอาเอา เอา จุ่มลงหันกับแห้งอีกฮะ
<laughs> บ่ได้เลิก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลิกเติมอยู่ดอกเบิ่งนี่นะ เออเพิ่นมาเอาปลาอยู่นี่ที่น้ำมีแต่พอตัวบ่ลง
โดย โดย
โอ้ยังเหลือหลายอยู่บ่เลยน้อยปลานี่เพราะว่ามันมันมีบัวมีหยังพร้อมยามนั้นบัวขึ้นหลายบ่น้ำบัวนี่
หลายแล้วน้ำใหญ่มันหลาย
เออ
เต็ม
น้ำนี่มันเต็มเต็มสำหรับน้ำเวลายามน้ำหลายนะ
โดยเต็มนี่
เต็มเต็มมาเลยบ่
โดย
เออ นี่มันเริ่มบกหมายความว่าอันนี้ห้องน้อยบ่แม่นห้องใหญ่ปานใดเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่า ห้องห้องอันนี้แต่ว่าเฮือนน่ะน้อยนะกั้นบ่ได้ดอกน้ำเนาะ
โดย
ห้องเฮือนน่ะน้อยนั่นน้ำหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ อันนี้ของไผซะนะ
ของภาคพุ่นภาคลุ่มพุ่น
ของของคนภาคอยู่ภาคลุ่มพุ่น
โดย
จะเป็นน้องเขาเจ้า
โดย
เออ
อยู่เทิงเฮานี่น้องสะเซาเฮง
อยู่เทิงอยู่อยู่เทิงพุ่นของไอ้เฮงก็มี
โดย
อันตัวใดอันนั้นตัวนั้นบ่
อยู่เทิงบอนกกมะยางกกมะหว่า
เออ น้ำมีน้ำหลายซ้ำกันบ่กับนี่
โดยมันน้อย
มันน้อยกว่านี้เนาะ
โดย
อืม โดยโดย น้องนี่เพิ่นอยู่กับไผ
มันอยู่กับพ่อแม่มันแบบคนบ่เต็ม
โดยว่าไงเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยเต็มปานใดนั่นล่ะเนาะ
โดย
ไปนาง เมื่อได้เฮ้ยอยู่ยังเฮ้ยอยู่ไปก็บ่ได้กินในป่านี่เบ็ดอันนึงก็บ่ได้ใส่นี่
โดย โดย
เนาะล่ะเนาะ
โดย
เอ้ยบักขำเว้ย ดินของไม่เท่าเพิ่นมาซั่นว่าดินอันนี้ดินของอันไม่เท่าของน้องน้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกต้นนี้เฮ็ดหัวเนาะน้ำเนาะอันนี้เนาะส่วนหลายเนาะ
โดย
เพิ่นอ่าต้นต้นหยังน้ำบ้านตัวเอิ้นนี่นะ ต้นน้ำมันนี่ล่ะ
เลือกแก๊ก
เล็กเก๊ก
โดย
<laughs> ขมังแล้วเนาะครับเนาะอ่าโอ้มาเล่นฮอดพี่บ่ล่ะ บ่
ไปโดน
ลูกพ่อใหญ่ชื่อพ่อแล้วชื่อหยังก่อนนางบ่
อะไรอยาก
พ่อใหญ่อาเรียกเนาะ
โดย
อ่า พ่อไปเจ้าไปใช่พ่อเจ้าน่ะ
และ
ถามดู
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน แม่ได้ซะ
แมน
ไปละเพลงป่านละ
แมนนั่นน่ะ
ไปคอเขา
ไปขอข้าว
โดย
อ๋อ เพื่อนน้องคนนี้ก็ลำบากเลยพี่น้องก็อยู่ขี้พุ่นรู้จักกันแน่นอนกับแม่ตัวน้องน้ำเนาะ
โดย
แล้วเคยไปตะกี้เอ่ออ่าลุงไปถ่ายคลิป ทางกันว่า พ่อใหญ่ ชื่อหยังก็น้ำชื่อหยังก็
อาเลียก
ฮะ
อาเลียก
อะอาเลียดบ่
โดย
พ่อใหญ่อาเลียดเนาะ
โดย
อ่า โดยโดย เอามีแต่ว่ากินเนื้อเข่าเด้อไอ้ลุงซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เด้อ
โดย
อ่า เฮ้ย ลุงมาสิถามอยู่พักย่างน้ำนี่บ่
ผักขม
ฮะ
ผักขม
กินได้บ่เฮ้ย
กินได้กินกับลาบกับแซ่บเขาบอก
อันนี้นะบ่
โดย
รสชาติมันเป็นรสชาติมันขมบ่
โดย
เดี๋ยวพี่น้อง รสชาติมันออกขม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 หวานหวาน อ๋อคันนี้เรากินกับลาบนี่คือเฮาเฮากินต้องกินสดสิแม่นบ่นะ
โดย
บ่ต้องลวกแม่นบ่
จีเอาก็ได้
อ๋อเผาเอาเนาะ
โดย
เผาเอาด้วยจี้เอาก็ได้เนาะ
โดย
เออ เอาง่ายคือจี้เอาพี่น้องไงบอกไงเฮาไปลวกไฟแล้วก็ มากินกับลาบ
โดย
กินกับซุปหน่อไม้ได้บ่เฮ้ย
ได้
กินกับซุปหน่อไม้ก็ได้นะคือกันเนาะ อันนี้ปลูกเอาเนาะน้ำเนาะ
ปลูกเอา
เออ มันมันมีหมากบ่นะ
มันมีหมาก
หมากก็มีบ่
โดย
หมากมันน่ะมันเดี๋ยวเขาเอาในมันมาไปปลูกมันบ่
บ่เอานี่ก็ได้ไปปลูกเอา
เอาเครือมันเลย
โดย
ไปฝังใส่ดินกระติดเลยมันบ่
โดย
เออโดยโดยโดย เอาเอาพี่น้องเลยเนาะไปหลายบ้านก็ฮู้จักมันมองกินหลายอัน อันนี้ผักขมว่าซั่นว่าแต่ว่า อ่าเฮาบ่เคยกิน แต่ว่าเอ่อ เห็นเฮือนน้องน้ำเพิ่นปลูกไว้โอเคสลาเอ้ยมีแต่ว่ากินข้าวกินน้ำเด้อนางเด้อ
โดย
อ่ามีแต่ว่าลุงสิอ่าไปซื้อบล็อกก่อน ไปให้กับเจ้าผู้ใดตอนแรงๆมันสิขึ้นมาใหม่เนาะ
โดย
เอาสบายดีพี่น้องเด้อนางเด้อ
สบายดี
เอาไม้มาให้ลุงเนี่ยมา
กินข้าวก่อนถึงไป
บ่ได้ กินมาพอแห้งเนี่ยเออกินแล้วลุงกินแล้วตัวกินแล้วตัวอยากนี่เลย หากินแล้วแล้วก็ซื้อมาเฮาก็กินเฟอคือกันนั่นแหละเฮาก็ได้ เอาน้องพี่น้องสำหรับอ่ามื้อนี้ก็ พอดีอ่าลุงกะแลนมาทาง บ้านสกีพี่น้องเอ้ยก็เลยมาเยี่ยมมายามทางแม่น้องน้ำเพิ่นบ่สบายเพิ่น ป่วยเป็นไข้เป็นหนาวว่าซั่นว่าโอ้ยเจ็บอัน มาไข้หลังเนาะพี่เนาะ มาไข้หลังกำเริบก็เลยอันว่า อ่าบ่สบายว่าซั่นว่า เป็นห่วงเป็นใยเราอยู่พี่น้องเนาะ
กูยังละจะเลย
ทางอันว่าทีมงานเฮาก็มื้อนี้ว่าซั่นว่าสิขึ้นมาเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่
ทุกคน
อ่านี่พี่น้องเอ้ยจังไดก็มีแต่ว่าถ้าติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องพอดีแหละทีมงานขึ้นมากันว่า อ่านี่ก็ลุงสิอันว่าซื้อ แนวอยู่แนวกินอ่ามาเลี้ยงทีมงานอยู่เฮือนน้องไส้อาจสิเป็นซื้อหนูซื้อ อ่าหยังก็ตามแต่เนาะพี่น้องสิได้ อ่าเลี้ยงทีมงานทั้งเอื้อยเพิ่นบอกว่าเลี้ยงข้าวทีมงานน้ำแน่ว่าซั่นว่า ลุงก็สิซื้อมาอ่าเฮ็ด สู่กันกินเนาะพี่เนาะ อ่าน่าจะเป็นหนูเป็นนกเป็นหนูนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาหารปลาเนี่ยนะพี่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลุงขอบคุณขอบคุณในหลายอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนลำลำไปรวยพี่น้องเนาะ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเออ ขอให้พี่น้องลำลำไปรวยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ